ในสังคมโลกปัจจุบัน เทคโนโลยี เศรษฐกิจ ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้หลายๆคนต้องแสวงหาปัจจัยยังชีพ เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวให้อยู่รอด จนเกิดอาชีพหลายๆอาชีพขึ้น และมีอาชีพหนึ่งที่เราเห็นตามถนน แต่เราไม่เคยรู้เบื้องหลังของเขาเลย ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน และวันนี้เราจะได้รู้กันว่า เขาคือใคร และทำงานอย่างไร คนขายพวงมาลัย เป็นอาชีพหนึ่งที่เราเห็นบ่อยอยู่ตามถนน แต่เราเคยรู้หรือไม่ว่า อาชีพของเขาสามารถสร้างรายได้ที่เราไม่คาดคิด แต่สำหรับรายได้ที่จะได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในแยกที่แต่ละคนไปขายจะมีรถมากแค่ไหน ในบางแยกมีรถสัญจรน้อย รายได้ก็จะน้อย แต่ในบางแยกที่มีรถสัญจรมาก รายได้ก็จะมาก ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งฝน ฟ้า อากาศ และโชคชะตาของแต่ละคนในแต่ละวัน ในแต่ละวันนั้น เปอร์เซ็นต์ที่คนขายพวงมาลัยจะได้รับคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคน คิดง่ายๆ ก็พวงละ ยี่สิบ บาท ที่เหลือจะเป็นของนายจ้าง กับคนงานที่เราเห็น คนขายพวงมาลัยบอกว่ามาลัยของเขาจะเต็มอยู่ในมือตลอด ไม่ใช่เพราะเขาขายขายมาลัยไม่ได้ แต่เพราะว่าเขามีการไปรับพวงมาลัยได้ตลอดเวลา และมีการจดด้วยว่าในแต่ละวันของแต่ละคนได้รับพวงมาลัยไปขายกี่พวง และรายได้กี่พวง และใกล้กันนั้นก็จะมีพนักงานอีกกลุ่มคอยทำหน้าที่ร้อยมาลัย เพียงแค่หนึ่งเดือน เฉพาะลูกจ้างในแต่ละในแต่ละคน เกือบหมื่น และเงินเหล่านี้ยังสามารถเลี้ยงชีพ และยังสามารถส่งกลับไปยังทางบ้านอีกด้วย ทั้งนี้เราก็เห็นได้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า อาชีพของคนขายพวงมาลัย ไม่ได้เป็นอาชีพที่ได้รายได้น้อยแม้แต่นิดเดียว แต่เพียงแค่ว่าอาชีพนี้ต้องใช้ความอดทน มานะ พยายามสูง เพื่อที่จะแลกกับเงินที่ได้รับมา ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าท่านได้ดำรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์